เข้าป่าหาเห็ด อุ๊ย อุ๊ย
มะม่วงเยอะนี่เนี่ย
ป๊า เยอะมากเลยอะ มาราย พี่ลัง <laughs> โอ้ย ไม่ได้เห็ดก็เซลฟี่ค่ะ โอ้ย เห็ดอยู่ไหนเนี่ย เห็นหรือยังมาลายอ่ะ โอ้ย ขณะนี้หาเห็ดไม่เจอเลยสักดอกค่ะ โอ้ย ว้าว
โอ้ นี่ไงจีจีมันเนี่ย
ไหนจีจีอ่ะ
เนี่ย เห็นไหม มันมีเป็นหมูไหม
เดี๋ยวนี้ตาลายหมดแล้ว พี่หน่อยได้กี่ดอกแล้ว ยังไม่ได้สักดอกเลยอ่ะ มีแต่จีน้อย ไหน
เก็บไปโหลด สองดอก ไม่เอาละก้าวมันเละแล้ว
<coughs> อันนี้เหรอป้าหน่อยถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ
ไหน เออนั่นน่ะลูกมัน
เออสีมัน
ลูกมันเหรอ
นี่ไง
ไอ้เห็ดอันนี้กินได้จริงเหรอ
ไหน
เห็ดดำๆนี่
เออ ไอ้แกทำไมเอาเธอเอาไม่เอาเหรอนั่น
ไหน
เจ๊
ไหนข้าวโพด
โอ้ แตกแล้ว
ลูกแตกก็เก็บเอากับ
ไม่เอาแล้ว
ไม่กินก็
ส่วนเห็ดกินกันหนังไหม
กินก็เนี่ย
นี่หมูป้า
นี่นะเออเห็ดแป้งเยอะ
โอ้
เนี่ย
เออเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละ
เมื่อกี้อันนี้ไป
เขี่ยไปนี้เห็ดแป้งอ่ะมันออก
หาเห็ด
มันมีหมูเมื่อกี้ได้3 ดอก โอ้ยว่าที่คนเลิกเลิก
ลำโพงเขาเริ่มคนทำ นี่ไง
ขนาดนี้
นี่ไงกิน
ไหน
นี่ไง
อะไรล่ะ
งามอ่ะโอ้ย กินกินกีฬา เออให้มันได้บ้างได้หลายมันจะได้ไปอวดเมียมัน ยายน้อยอย่างหนึ่ง เออ ไปก็ไม่ได้เป็นคนเนี่ย ยายน้อยนอน โอ้ยนี่เจนดูมันออกเจน
งามเนี่ย นี่เป็นหมู
มีแต่เห็ดจีจีอ่ะ
เออนั่นแหละเห็ดมอสเนาะ มอสเนาะนี่ไงที่ไหนก็ได้เห็ดแป้ง
มันก็เสียน่ะ
เขี่ยแล้วมันไม่เจออุ้ยแตกหมดเลยอ่ะ
เราก็อย่าเขี่ยแรงจ้า
อุ้ย แตกหมดเลย
ก็ป่าเราไม่เสียมาพวกมัน
ป่าทีหนึ่งมันก็
ไม่เสียเห็นอะไรบ้าง
ไหนน้องไม่ใช่ ช่วงนี้เห็ดอันนั้นยังไม่ออกหรอก
เห็ดอะไร
เห็ดที่เป็นเห็ดอันนั้นน่ะที่มันเออ
ถามไม่หนู
แห้งไม่ออก
ฮะ รอมีอย่าง
เออนั่นแหละกินได้
แล้วใครไม่เหยียบเฮ็ดเป็นยังนั่น
เชนอย่าเคลียร์กว่า
ไม่ใช่เขี่ยแล้วมันเขี่ยแรงไง
เอาเลยหลังมันได้อยู่ร้อนนั่นน่ะมันแข็งอยู่ มันก็ทานได้อยู่ เชนมันหาเห็ดมันเปล่า
เนี่ยมันหนักขาแบบเอาเนื้อ
ฮะเห็ดจีเน่
เอามา จะได้สีแล้วเนี่ย ถ้าเขาเล่าว่า โอ้
โอ้ยเนาะ
ไม่ใช่ไม่เห็ดอันนั้นเห็ดอา
เห็ดเบื่อ
ไม่ใช่
โอเคฉันเชื่อเธอ
ฉันเชื่อเธอ
เจนมึงเขียนนี่ไม่กินใช่ไหมนั่นน่ะ เจนมันเหยียบหน้าแมวดีอยู่นี่
ไม่ใช่เขี่ยแรงแล้วก็อันนี้แน่
ไม่เอานะมันแข็งอยู่
อุ้ยเห็ดแดงอ่ะ
เหยียบ
อุ้ยเห็ดจีมาก
นี่จะเห็น
เห็นว่าเด็กเฮ็ดนี่ เห็ดข้าวน้ำข้าวทำไมเธอไม่เอานี่
อันนี้กินได้ไหมงั้นอ่ะไม่ได้
อันเนี้ยไม่ได้อันนี้เห็ดขา หลังไม่เอานะเห็นเนี่ย แค่ไปละ เห็ดขานั่นแหละ
โอ๊ย
ขาไม่ใช่
มาดูตอนเก็บเสร็จก็แล้วกัน
เห็ดขาเห็ด
โอ้ย เหนื่อย
เหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ได้เห็ดแค่นี้
หนออะไรก็รุนวะ
โนอย่างนี้ กินได้โอ
กินได้ม้วนแล้วก็โน กินได้ม้วนแล้วก็ หนูไม่กินได้อยู่วันนั้นจะเอาไปต้มเหรอ
นี่แล้วหน่อใต้ดินอ่ะ แต่มันอันนี้ออกมานะ
นี่ ตั้งเอาเลย เนี่ยนี่
ไหน เอ๊ะเจน้อยเดียว
จะเท่าอะไรขุดอะไร
คือเปิดคุดอยู่เนี่ย
เสียงโอ้มี อ๋อ คนเอาอยู่นี่
เนี่ยเลยน่ะ
โอ้โห
โอ้ยโคน
เห็ด
นี่เธอดู
ไหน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 
เยอะหมด เห็ดปะ
เห็ดเต็มเลย
เห็ดเต็มเลยค่ะ
ไม่บอกว่ากินไม่ได้
เก่ง เห็ดค่ะเห็ด
ไหนไหนดูโป้หน่อยดูโป้หน่อยเอาว้าวเยอะมาก
เอาลงลงลง เราจะไปต่อนะครับเราจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ
คิดว่าจะเดินได้อีกกี่กิโล
เราจะเอาน้ำหนักมาลดกี่กิโล
สักประมาณลดน้ำหนักสักประมาณ10 โลอ่ะ10 โลนี่โอ้โห เห็ดจ้ะเห็ด
ไอ้ที่กลัวยิงจะพกขา
ไอ้ที่ขาวๆนี่เป็นเห็ดนะ นี่คือคำหลัง
นี่อะไรที่เขาทอง เจ็บขาแน่นอนเป็นยากานะ
อ๋อ เป็นไรหรอก
ขาลงทำไมมัน
ปวดไหม
เบรกไม่อยู่
เบรกไม่อยู่พี่เจ็บหัวไม่ตีเจ็บเล็บที่มันยาวอ่ะ ก็ตอนไปถอดรองเท้าอ่ะ ก็เจ็บ
ขนาดนี้
มากเลยอ่ะถอดรองเท้าเดินได้ไหมวะ
ขณะนี้เราไปสู่ครึ่งทางนะครับ
ไม่บอกเออ ไปบุกก้าวจะถอดเดินแล้วให้มันรุด
เดี๋ยวมา
เราจะกลับแล้วใช่ไหม
ก็เดินไปเรื่อยๆก็ทางออกไปหาไปออก
ไม่ไหวแล้วมันเราที่เจ็บจริง
โอ้ยยุงกัดไม่ไหวอะ
ถอดเดินเลยจริงนั่นแหละ ถอดเลยแบบเอ๊ะ
ใส่อันนี้ก้าซุบๆไว้อะไม่ต้องรัดมาก
เจ็บ ยังไม่กินนะลงดอยอ่ะ โอ้ยใครยังชั่วหน่อย
โอ้ เกือบจะเหยียบน้ำหมดแล้วหั่น
เพราะว่าเล็บนิ้วชี้มันยาวไง
ไม่ได้ตัดใช่ไหม
ยังไงฉันก็มีรองเท้าถุงเท้าอยู่ อีบ้า
ยิ้มสิ <laughs> พี่หลังยิ้มสิ
ผู้นำ
หาทางออกไม่เจอ <laughs>
โอ้ ผมห่างไปตรงนี้เดี๋ยวนะไม่ไผ่เด้อ มันไม่ไผ่ไง ลงก็ลงกับวันนี้มาผจญภัยกัน
จะลื่นไหม ฉันจะลื่นไหม เมื่อไรฉันจะล้มไหมจะไม่ล้ม
เราหลบโควิดหนีเข้าป่าผจญภัย หาเห็ด
หาหนอ
โอ้ย
นี่ก็หาเห็ดหาหนอกินแล้วก็
โอ้ย
<laughs> ปวดหน้าขาหมดสู เก่งเกิน
ลงทำลายด้วยไปหาเห็ดด้วยนะ ไปหาเห็ดมันได้เลย โอ้ยฉันเจ็บตีนนะ
ปลาโค โอ้ย
ใครก็ได้ฉันลง
บักตัวพ่นดอยนี่ก็เหมาะละ บักข้อนี่ว่า เห็นเนาะอาต้นไม้ดกขนาด
กินได้อ่ะ
ตัวก็น้ำปลา
ไหน
นี่
บักโชคเหรอ
บักข้อบักข้อ
ก็อันนั้นแหละบักโชค เอาสามกัน
เราจะกลับกันแล้ว
เอาสองสามรอบนี้สงสัยถ้าจะได้
ตรงนั้นเนาะ แล้วทำให้นะ ไปกินแต่หาอยากก็พอแล้ว พี่ก็ต้องไปต่อเปิ่นนะ ดูเปิ่น มันขาย50 80
เหลือก็อีทน่ะ
ต่อเปิ่นโอ้ยนึกถึง
น้าพี่เวลาพี่ซื้อแกไม่ค่อยเอาตังค์หรอพี่ก็เลยไม่อยากเอาของแก
เสียเนาะ กินนั่นนี่ใหญ่ๆ นี่บ่สิดีกิน
ใครเก็บมา
ที่ตา
เห็ดได้เยอะ
ใหญ่ๆ นี่บ่ดีกินนี่นะ เธอมาอะไร เธอเอาถุงไหม
เมื่อเก็บเห็ดเสร็จ
มีอยู่ เปิ้นก็ เห็ดหยัง